เอาแวบมาอีกแล้วครับหมู่บ้านทำกลอง แม่ทำอะไรครับ แม่นี่เขาเรียกว่าทำอะไร ตอบหน่อย ตอกอะไรนะ ตอกแส้หนูชื่ออะไรคะ
ชื่อปูค่ะ
อ๋อ นี่ตอกแส้นะครับ เอาเดินต่อไปอีก น้องปูครับน้องปูน้องปูยิ้มหน่อย อ๋
กำลังเจาะรูให้ตอกอยู่
อ อันนั้นพี่สุเทพนะครับ <coughs> จากวอล์กแวร์แวร์ครับ
วอล์กแวร์แวร์
อ๋อวอล์กอะไรนะ
วอล์กแวร์วาย
โอ้โห อันนี้ทำอะไรพี่
ขายแส้ครับ
ฮะ
ไทยโลแส้
อ๋อเจาะรู
ครับ
อ๋อ
เอาไว้ตีแส้ครับ
ตีแส้นะครับ นี่นะครับหมู่บ้านทำกลองครับ อันนี้เราก็มีนางแบบมาตอกได้เหมือนกันนะครับ
อ๋อ นี่หนูตอกได้ด้วยแต่ต้องให้ป้าเขาแทงให้ก่อน
เหรอ เหรอ อย่าเลย หนูเอนจอยครับสวัสดีครับ
เมื่อกี้หนูตอกไปแล้ว
สวัสดีค่ะ
ทำไมต้องปิดหน้าอย่างไงครับ
เออ
ไม่สบาย
แพ้ฝุ่นค่ะ
พอครับ อ่ะอันไหนกองไทโกะนะพี่
หนุกอะค่ะ
อันไหนไทโกะนะ อันไหนไทโกะ
โกะค่ะ
อันนี้อ๋อที่ไว้หู
อันนี้โกะแบบเสร็จแล้ว
อ๋อ โกะแบบเสร็จแล้วนะครับ ไม่ต้องตัดหนังครับเอามันทิ้งไว้อย่างงี้
หนุกอะ
ไปแล้วใช่ไหมเนี่ยโอเค ไปแล้วครับขอบคุณครับ แวบ
หนุกอะหนุกตอนตอก
พี่คนนี้ชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับทท
ชื่ออะไรครับ
ครับ
จากททนี่ไหนครับ
ททครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อนุครับ
โอเค
โอเค
โอ้โหหน้าตาหล่อมาก